เอานี่ นี่นี่นี่ มาแล้ว มาแล้ว นี่นี่พี่น้อง นี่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  อุ้ย โอ้ย นี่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  มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง นี่
They make like a nice
Yeah, yeah, like a food, yeah.
Very cool.
Yeah.
And you find them in the, like, deep, deep down.
Yeah. It's not that big.
That's very interesting.
อันนี้
What's that for? Oh, it's
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่นิดสิพามาเก็บหอยครางเด้อพี่น้อง นี่ทะเลนี่มีหอยครางจ้ะ เดี๋ยวตามไปเก็บนำกันจ้ะพี่น้อง มา มาตามมานำกันจ้ะ
สวัสดีค่ะ
จะพามาทำไมคะวันนี้
วันนี้มาหาเก็บหอยค่ะ ก็ไม่ให้เก็บเยอะ เก็บเล็กๆน้อยๆ
จ้า เดินจ้า เดินไปเลยค่ะ
ทำ
เดินไปเลยค่ะ
ทะเลค่ะ
นี่นะคะ นี่ดารามาเก็บหอย
เก็บหอย เก็บหอย
ดูชุดมาเก็บหอย
มาเก็บหอยก็นี่ชุดเก็บหอย หอยหายหมดอย่างนี้แหละค่ะ หอยหายเพราะ หอยหายเพราะนี่ มาเก็บ
พี่น้อง หอยครางจ้า หอยคราง หอยครางจ้า หอยคราง นี่ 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 บ่ทันคนจีนเขาดอก มาสายน้อง นี่ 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 อยู่ใต้ดินนี่ พี่น้อง ว่าอันนี้ตาย นี่ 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 กินเขามาขุดเอา นี่ เขามาขุดเอา
นี่ตัวใหญ่ นี่ เริ่มใหญ่แล้ว เริ่มใหญ่แล้ว เริ่มใหญ่ เริ่มเยอะแล้ว มา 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 มา
เบิ่งคนจีน
กลุ่มนั้นหายไปไหนไม่รู้เนี่ย เขาไปนั่งดื่มกันแล้วน่ะ
เขาจะมากับเราไหม
กระโปรงบานอยู่นู่นน่ะ
เออ
กระโปรงบานเริ่มมาแล้วน่ะ
เบิ่งคนจีนนะมาขุดเอา อ่ะ อ่ะ เทคุณแม่ เท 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 เท
นี่ไง กิ๊บ กิ๊บ
มันซูม
ตัวใหญ่ บอกว่าสงสาร
นี่เบิ้ง
สงสารอีเปรี้ยวกับผัวกูได้ตั้งตั้งนะตั้งตามมา
เบิ้งตัวใหญ่ๆ ถ้าได้รุ่นนี้เนาะอันนี้ทิ้งไปลูกมัน
นั่นแหละที่พี่เก็บเมื่อกี้นี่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  ดูดิ พี่
นี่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 
น้องนิดบอกสิเมื่อก่อนเนี่ย
หอยแครงหอยแครง
เมื่อก่อนนี่ไม่ต้องเดินไกลอย่างนี้เลยน้องนิดบอกสิเมื่อก่อนเต็มถุงคืรึ่งถุง
เม่อก่อนไม่ได้ย่างไกลขนาดนี้
แล้วทำไมมันไม่มีแล้ว
จีนเก็บไปหมดแล้ว
ตรงนั้นเยอะแยะ ดูเขานั่งเก็บดูเขาเอากระสอบปุ๋ยมาเลย
ใช่ไหม เขากวดเอาเด้เขาเอาขาดมาจกเอาเลยเด้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเซียนเด้อเซียน
มาดู
เออเห็น
นี่เอาเสียบเก็บหอยแล้ว เสียบเก็บหอยแล้ว
เซียนปราบหอยมาแล้วค่ะ
ควานแล้วควาน เนี่ยเสียงควานหอย จะหาหอยอะไรนะหอยเสียบเลย
หรือหอยหลอดวะ จกขนาดนั้นอ่ะ
แต่ข้างบนข้างนี้มันไม่ค่อย ไม่ตาย นี่เลยใหญ่เลย
ปาติโทได้รุ่นนี่เนาะ
มาโอ
เอาเก็บเลย้ค่ะเก็บเลยค่ะ
ยมาดูเด้อค่ะ เก็บแล้วนะคะอู้ยใหญ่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 
เอาโชว์แน่โชว์แน่
ใหญ่มาก
เอาใส่มือจังสิ เอาใส่มือเออจังสิล่ะ
ดู
ป้า
นี่อันนั้นมันใช่ไหม
ใส่เบิ่งดู บ่อันนี้ตาย
ของตาย
ขุดหาเลยค่ะ
ขุดหาหอยค่ะ
เผื่อมันจะมี กระปูน กระปูนี่ คุณป้า ได้ปะ นี่
This one.
ป้า ก็ได้อยู่ได้ล่ะ
ตัวใหญ่
เบิ่งแล้วขุดเอา ลงทุนขนาด นี่ แต่เขาโตหน่อยไปหน่อย นี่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 พี่น้องนี่ นี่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 อีกนี่อีกนี่อีก นี่อีกนี่อีกนี่อีก นี่ โอ้ยโดนอันนั้นโดนเขาเหยียบบ่ ตายหมดเลยนี่พี่น้องเพิ่งโดนเขาเหยียบเลยนี่ เลื่อยเหยียบแล้วมั้ง เหรอ นี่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 พี่น้อง มาแล้วมาแล้ว โอ้ย เป็นแต่แรก นี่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 
เก็บเข้าบ้านกันเถอะ
นี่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  โอ้ถามหาถุงแล้วถามหาถุงแล้ว อ่ะนี่
All right, now you know.
Yeah, that's very interesting.
Yeah.
What's that?
อันนี้
What's that for?
For cook soup.
Oh, for soup. No.
Vegetable.
Oh, cool. And they make like a nice, like a fish, like a seafood stock.
Yeah, that not a seafood.
Yeah,
Yeah.
crazy.
Yeah.
And you find them in the like deep, deep down.
Deep, yeah. Deep down. Not that deep. Not that.
Yeah. You're not too far.
Yeah. See that? Huh?
Oh yeah.
Yeah.
อ๋อ
Oh, crazy.
วิธีเก็บหอยอย่างถูกวิธี
Very cool.
Come in, see.
Yeah. I guess when it's right here, you can use it, can't you? Yeah.
Yeah.
Very cool. Thank you.
Okay.
That's interesting.
Yeah, good for you.
Yeah. Very cool. Thank you.
เบิ่งเพิ่นหาได้พี่น้อง เอาไปเพิ่นได้พี่ไทยอันนี้เพิ่นก่อน อันนี้สามตัว ทายเพิ่นก่อน ลองเฮ็ดดี วิธีหาพี่น้อง กวด ค่อยๆเคลียร์ โอเค thank you.
Okay. Yeah. No. Your finger này đó.
เห็นบ่เพิ่นสอน
See that?
Wow. โอ้
Slowly.
but it not nice, yeah, it dead เห็นบ่เพิ่นสอน
See that? Yeah. Oh, you can get them. The one, the bigger one. You do like that.
โอ้ นี่เด้
Then you gonna hurt your finger. That, see? That. See?
See?
That. Oh, get a big
โอ้นี่ เราได้สูตรแล้ว
แต่มันก็มีแต่อันน้อยๆนะมันคือว่า
เนาะ นี่ นี่ พี่น้อง ขูดเอานี่ นี่นี่นี่ มาแล้ว มาแล้ว นี่นี่พี่น้อง นี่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  อุ้ย โอ้ย นี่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  มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง นี่
เอา Put in the bag, please.
เก่งมาก ผู้ช่วยตัวน้อยของเราวันนี้
อยู่กับที่ต้องไปไหนหรอก
<laughs>
แล้วลูกเนาะ นี่ไงมันเยอะแยะ ตูดไม่ดอกมันจมอยู่เต็มไปหมดเลยเนาะ นี่เอาตีนขูดตรงที่เราเห็นน่ะ
เก่งมาก Good boy อยู่
กระโจกกระเบกก็ไม่มีที่จะ
นี่
รู้ไหมเนี่ยมันอยู่ใต้ดินมันอยู่ใต้ดิน โอ้เฮียก็
นี
เอ่ อมันอยู่ใต้ดิน ไม่น่าหรอกเขาเก็บอยู่กับที่เนาะ
เขากวาดเอา
เออ
กวาดเอา กวาดเอาอยู่
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันอยู่ตรงที่เราเห็นมันเยอะๆแล้วมันก็จะอยู่กับที่ เห็นไหมว้าว ไม่น่าเราเห็นเขาเก็บเขาอยู่ที่เดิม เนี่ยเห็นไหม
นั่น
ป๊าด
<laughs> โทรมาอีกแล้ว เออ อันนี้
เห็นไหม
ใหญ่
อืม
นี่โอ้โห
มันเยอะจริง
จกไปทีเดียวนะเนี่ย
นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนี่ มันมีตรงเนี้ย
นี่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 พี่น้อง โอ้สองตัวค่ะสองตัวขึ้นมาแล้ว
อ๋อ มันต้องขุดหาใต้บาดาล
นี่ แต่เข้าเจ้าเทลงแล้วก็เอาน้ำล้างอีกทีหนึ่งเด้ อันคนจีนเขาเฮ็ดอ่ะ
นะ นี่อ๋อเหรอ
เขาเทลงแล้วก็เอาขุดเอาน้ำล้าง
อืม
อีกเขาบ่ได้เก็บไปอันหกๆคือเฮาเด้
อือฮะ
มาอีกแล้วค่ะ
นี่ นี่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 เห็นไหมเห็นไหมป้าด นี่ใช่ไหมนี่
อันนี้ได้
อืม นี่เห็นไหมโอ้ ป้าด
หน่อยๆเอาอยู่ติไม่ต้องเอาดอกเนาะ
บ่เอาอันน้อย
เอาหน่อยเอาให้เขาเกิด
น้อยบ่เอามัน
บางทีอยู่ลึกๆตัวใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่
ถึงว่าเขาเอาคาดมา
เออเจ้ามาโกยอีก
เขาน่าจะเอาคาดเด็กเด็กน้อยเล่นนะ
ก็ไม่รู้เนาะต่อไปรู้แล้วถ้ามาอีก
เนี่ยตัวใหญ่นั่นเลยนะ
ถ้ามาอีกต้องเอาที่เก็บมา
มา ยังไงตัวนึง
ได้ไหมได้ไหม
เขาเก็บใส่กระปุกเขาตัวนิดน้อยยังขายได้เลย
นี่เห็นไหมแม่เอ้ยนี่เยอะแยะ
โอ้นี่นี่นี่ถอยมาดีได้อีกสอง
อ๋อก็อยู่แค่กับที่พ่อมันอยู่แค่ตรงนี้นี่วู้เพียบ
<laughs> นี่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 
ป้าดดูสิ โกยไปก็เจอ
ไม่ใช่ตัวใหญ่
อุ๊บนั่น
ไม่ต้องใช้มือเหมือนเขาหรอกตีนก็พอใช่ไหมลูก
โอ๊ยใช้มือได้ไงดูเล็บดิ
<laughs> นี่ป้าดสัสี่โตหาโตมองนี่มองเดียว
ไม่
นี่
ต้องบอกแล้วไงว่าเก็บ
นี่เอาบ่ถืออีก
ก็ยังบอกว่าเดินขึ้นไปข้างบนมันไม่มี ข้างนู่นน่ะเนี่ยมันอยู่ใต้ นี่เทียบเลย ฟ้านี่
ถ้าไม่อยากเจ็บมือเอาตีนเอาเท้าเคลียร์เด้อพี่น้อง
ใช้เท้านี่แหละ
นี่นี่ขึ้นมาแล้ว <laughs> ขึ้นมาแล้ว นี่
ใช้เท้าขูดเอาแม่ไม่ต้องไปเดินหาอย่างนั้นหาไม่เจอหรอก
ไม่ต้องไปไกลหรอกอยู่นี่แหละ
อยู่ที่เดิมที่เดียวนี่แหละไม่น่าละเขาคนจีน
ถ้าหน่วยน้อยๆจังเสียเขาเก็บไว้ให้เขาเกิดใหม่เด้อพี่น้องเขาบ่ต้องไป อันนี้เขาดอก
ไม่น่าคนจีนอยู่ถึงอยู่ที่เดิมเนาะ
เราก็สอนเด้เราบอกเออเนี่ยทำอย่างนี้นะว่าสั่น
อืม
นี่ นี่มาอีกแล้ว
ตรงไหนที่เราเห็นมันจะอยู่เป็นกองของมัน
นี่ นี่มาอีกแล้วพี่น้อง พี่น้องเอ้ย คอยหู้แล้ว
รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงใช่ไหมเห็นไหมใช่ไหม
<laughs> นี่นี่มาอีกแล้วสองอันสองอัน Edward, can you pick it up, please? Put in the bag, please.
Yeah, just yeah.
I know. นี่นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดียว
นี่
ไม่ต้องไปเดิน
นี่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 
นี่ไงเยอะแยะ แม่
นี่
อยู่แค่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปที่อื่น ก็มันได้นี่ไงมันอยู่ตรงนี้มันก็ได้แต่ตรงนี้ วิธีหาหอยแครงเนี่ย รู้แล้ว
นี่มาอีกแล้ว
ต้องไปยาก ไม่ต้องไปยากเดินดิ้นรนหามัน
แค่เราตูดขึ้นก็เต็มไปหมด
นี่
ตูดขึ้นก็เต็มไปหมด
นี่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 โอ้โห ขุดไปก่อนแล้วค่อยเอาใส่ถุงทีหลัง
ขอ finish
นี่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 มาอีกแล้ว โอ้โห พี่น้องเอ้ยนี่
เสียดายอะไม่ได้เอา
ขุดหอยครางค่ะ เอาตัวนี้มาว่างรอเขา <laughs> นี่
ก้มมากน้ำมูกก็จะไหล
นี่
ที่สองคนนั้นก็เดินอยู่นี่เยอะแยะจะไปเดินหาที่ไหนนู่นโอ้
ดูนางเก่งด้วยนะ เก็บกองไว้ให้แล้วเขาก็ล้างแล้วเขาเก็บใส่ถุงเองลูกใครเนาะทำไมเก่งจังเลย รู้จักความจังเลยเนี่ย คุณนะโอ้โห
เบิดเอ้ยเบิดเฮียทู ที่แค่
นางเก่งเก่งเก่ง เก่ง
No, it's a tiny one.
Yeah, we don't take this one, okay, baby? We leave it for future. <laughs> ดู เก่งเก่งแต่หูจักเอาไปล้างเลยได้พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ไปละล้างเสร็จก็ไปใส่ถุงพุ่นน่ะ หูจักความคัก บัดลูกผู้ขานี่นะมีแต่เอากลับบ้าน <laughs> พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เออ
ล้างล้างน้ำเห็นไหม
เออ ล้างล้างเสร็จแล้วก็โยนใส่ถุง เก่งเก่งเก่ง
ครับ ว้าว
นี่
ว้าว
ขุดหอยคางนี่ นี่มาอีกแล้ว นี่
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 What here, what here? Here, อุ้ย
นี
so many here.
่
Here, here.
<laughs> นี่สองตัวสามตัวสี่ตัว ห้าหก แปดพี่น้องเบิ่งนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวด้วยค่ะคุณน่ะ
เนี่ย อุ้ยมันเยอะแยะเลยตรงนี้โอ้ยนี่
<laughs> นี่ขุดเอาขุดเอาเนี่ย นี่
มันอยู่กันเป็นกอง
เออ มันมาเป็นครอบเป็นครัว นี่พี่น้อง
เขาอยู่เป็น family เนี่ยโอ้ เนี่ย
น้ำมันก็สิบุ๊บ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 ปะเนาะเขาหายใจไหมยามเขาขุดไปน่ะ
What เก็บ first
นี่นี่พี่น้องเบิ้งนี่เด้อ
There leave there first.
ปาดเบิ้งพี่น้องนี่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 แม่นเหมือนได้นี่ นี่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 
เยอะแยะ
หนึ่งสอง
แล้วเดินเดินทำไมนั่นน่ะคนเดิน
สามสี่
บอกให้มาอยู่ตรงนี้เก็บตรงนี้ โอ้ย
นี่นี่อีก โอ้โห พี่น้อง สุดยอด
ไม่จะเดินทำไมอะ
เดินจนเมีย ปีนั้นไม่ต้องขุดเด้ปีนั้นเก็บเอาเก็บเอาเลยเด้
จ้ะ
สาเหตุที่เดินนะตอนแรก
ตอนนี้มัน
ปีนี้เราต้องขุดนะคะ ปีนี้ เพราะว่าเขาก็ฉลาดเขาไม่ขึ้นมาให้เราเก็บแล้ว
ขึ้นมาให้เก็บแล้ว
นี่นี่ เห็นบ่เขาก็เอามือเคลียร์ไป นี่ เดี๋ยวเอานี่ใส่ถุงก็พี่น้องเขาก็ล้างให้เขาเกลี้ยงๆมอนลอนมอนลอนแล้วเขาก็เอาใส่ถุง เพราะว่าเห็นคนจีนเขาเฮ็ดจังซี่ล่ะเขาสิล้างอันนี้ไป แล้วเขาก็โยนใส่ถุงเขาบ่เก็บแบบ อ้วนรวยเอเลียไปเด้นี่เห็นบ่ นี่ นี่ นี่
สองคนนั้นก็อยู่กับที่
นี่
เราก็อยู่กับที่
<laughs>
อย่างเงี้ยใช่ ดูดิดูเนี่ยยิ่งโกยยิ่งเห็นเลยนะ
เห็นว่าเอาตีนเคลียร์เดี๋ยวเอามาล้างก่อน
ก็ช่างใช้ตีนน่ะเพราะว่าเล็บ
<laughs> กลัวเล็บหักนะคะ เพราะว่า ผู้ใดเอื้นใคร นี่
อ๋อเขาคุยกับด็อก
<laughs>
What? Come on.
โอ้ย
เอาว่านางเก็บมาใส่ถัง น่ะ this one this one ใส่ตีนเหมือนป้าแล้วเวทใส่ตีนเหมือนป้าแล้ว
นี่นี่นี่พี่น้อง โอ้โห มาแล้วค่ะ
นี่ไงอุ้ยมันอยู่เป็นกอง
โอ้ย มัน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 
เห็นไหม เห็นไหมโคยทีเงี้ยมันมาแบบ
นะ อ่ะพอก่อนเดี๋ยวไป เก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายจะสรุปว่าได้เท่าใดจะจังสิมาถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้อง เก็บก่อนค่ะ ถึงบ้านแล้วครับ นี่ นี่ เก็บแค่นี้แหละพี่น้องเขามี limit เก็บหลายว่าได้ เพราะว่าเขามีกฎแล้ว เก็บมาพอกิน นี่ เดี๋ยวเตรียมล้างจ้ะ <laughs> จ้าพี่น้องคลิปเก็บหอยคางมือนี่ขุดเอาจ้าไม่ได้เก็บ ขุดเอาอันขุดหอยคางมือเนี่ยแม่นี่ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเต้งๆให้แม่นี่นำเด้อพี่น้องจ้า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า